โอ้ พามาชมบรรยากาศครับ บรรยากาศควายบ้านๆครับ เบิ่งโตครับ เพิ่นให้มาใกล้ชิดเลยครับมื้อนี้ครับ หน้าแล้งครับบ่ค่อยอ้วนปานใดครับหน้านี่ครับ แต่ว่ากินหญ้าดีครับ เห็นคนบ่ได้ครับ ย่างนำก้นมาครับ อยากออกไปข้างนอกครับ อากาศมันร้อน หนองน้ำก็มีครับ อยู่ตรงกลางนู้นหนองน้ำ หน้าแล้งก็บ่ค่อยอ้วนปานใดครับ แต่ว่ายังดีที่มีพื้นที่ให้เพิ่นย่างครับ ไปไปไป ดมคน ตื่น โอ้ครับ นี่หาโตอยู่นี่ นึกว่าสิพาให้ออกคอกครับ โอ้ ยืนอยู่พุ้นครับ เจ้าสิงหาครับ เจ้าดอกคุ้มอยู่พุ้น นั่นครับ เจ้าสิงหากับเจ้าดอกคุ้มอยู่พุ้นครับ ครับ รอเวลาออกจากพื้นที่ที่ล้อมไว้นะครับ เดี๋ยวเอาออกไปเลี้ยงข้างนอกครับ จากพื้นที่ 20 ไร่ครับนี่เนี่ย 10 ไร่ กว้างดีครับ ไประบาดเนี่ย มันก็สิเล็มเลาะเลาะเลาะไปครับ เฮ็ดให้มันยากกับยากครับผม เฮ็ดให้มันง่ายครับ การเกษตรอยู่ที่เฮาจัดการครับ บางคน FC ก็สิถามเนาะครับเนาะ ว่าเป็นหยังคือบ่มีหญ้ากินนะครับ อันนี้มันหน้าแล้งครับ อันนี้เอามาปล่อยไว้เพื่อให้เดินออกกำลังกายครับ เพื่อมาเล่นน้ำเล่นปักนะครับ ต้องมาเล่นน้ำนะครับ เพราะควายทนร้อนไม่ได้ครับ ไม่เหมือนวัวครับ ก็คืองัวครับ ประมาณช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเพิ่นก็สิลงมาเล่นน้ำครับ พอลงน้ำเล่นน้ำแล้วก็ขึ้นมาเล็มครับ ครับ เดี๋ยวก็ต้องเอาออกไปเลี้ยงข้างนอกนะครับ ที่ข้างๆ ครับ บรรยากาศเกษตรผสมผสานครับ อันนี้ก็ปลูกไผ่ไว้นะครับ ไผ่ตรงฤดูแล้งนะครับ กำลังเขียวเลยครับ อีกส่วนหนึ่ง รอน้ำฝนมานี่แหละ เดี๋ยวค่อยมาโมดิฟาย คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับผม ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฟาร์มน้อยๆ ของบ่าวอุทิศคนเลี้ยงควายนะครับ ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่าน เดี๋ยวบรรยากาศคลิปหน้ามาถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับผม อัปเดตข่าวสารครับ ท้องจักโตครับ ตอนออกแท้จริงครับ ตอนนี้ทันได้ตรวจท้องครับ แต่คร่าวๆ ผู้เพิ่นเลี้ยงเพิ่นว่าประมาณเจ็ดโตนะครับ ปีนี้ ถ้าได้เป็นเจ็ดโตอีหลีก็ขอสาธุเลยนะครับ ปีกายนี่ได้สามครับ ปกติแล้วผมจะได้ปีละสี่โตครับ ปีกายนี่ได้สาม ผู้สองแม่หนึ่งครับ ครับ ผมไกลๆ ครับ ปล่อยไว้ครับ บ่ได้เลี้ยงครับ ปล่อยไว้ในพื้นที่ ตัวใดฮ้อนก็ลงน้ำเองครับนะครับ หนองน้ำ จั่งใดก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ